หันธรรมยังสารพังนีนะพุทธมังคลคาถายโย พนามาเส สัมพุทโธ ทิปทังเส โท นิตินโนเจวมัชชิเม โกฏัญโย ปุปปะ หิ จา อาคเนจกา ตโป สารีปุตโต จะทาคิเน หรติเย อุปาลิจา ปัจฉิเมปิจา นันโท พยเพ จาควัปปติ โมคคัลลาโน จาอุตตเร อิสาเน ปิจาลาโล อิเมโข มังคลาพุทธา สัพเพอิทาปฏิทิตา วันทิตาเต จา เห สักการเรจะบูชิตา เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพะโสธีภวันตุโน อิเจ วะมาจา ตานามาสเนยา นามาสมาโน รัตนาตยังยังปุญญา ทิสัทธา วิปุลาอาลาธา ตาสา นุภาเว นะ ตันตรายโย หันธรรมยังอติตาปัจเวคณปาทังพนามาเส อาชมยาปัจเวคิตวายังจีวรังปริพุตา จีวรในอันเรานุ่งห่มแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ตั้งยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายา จีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณาสาปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อน ดังสมังกัสสาวาตาตปะติริงสปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายา เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวะเทวะหิริโกปินังปฏิชาทนัตถา และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย อาชมยาปัจเจเวคิตวายโยปิณฑปาโตปริพุตโต บิณฑบาตใดอันเราฉันแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้โสเนวาทวายา บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้วไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามาทายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันอันเกิดกำลังพลังทางกายนามันดนายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวะเทวะอิมัสสกายัสสาทิติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปรติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพระมจริยานุข ายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคา มิ ด้วยการพิจารณาอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวัจจเวทนังนาอุปาเทสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติ อันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวก แห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีเจเรา ดังนี้ อาชมยะปัจเจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตตัง เสนาสนะใดอันเราใช้สอยแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ ตั้งยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายา เสนาสนะนั้นเราใช้สอยแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณหสปฏิฆาตายา เพื่อบำบัดความร้อน รังสมะกะสัพพะตาตปะติริสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเดือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวะเทวะอุตุปริตยวิโนทนังปฏิสัลลานารัม ทัง เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศ และเพียงเพื่อเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสระภาวนา อาชมยะปัจเจเวคิตวา โยคิลานะปัจจยเพสัชปริคาโรปริพุตโต คิลานะเพสัชบริขารใดอันเราบริโภคแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้โสยาวาเทวะอุปันนานังวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ คิลานะเพสัชบริขารนั้นอันเราบริโภคแล้วเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนา อันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูลอัพยาปัชฌะปรมัตายาติ เพื่อความเป็นผู้ที่ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้